เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มผลโดยการใช้สูตรจากผู้ชมทางบ้านกันนะครับผมจากคุณผู้ชมนั่นแหละ <laughs> โอเคครับคนแรกครับจากน้องอิดนะครับง่ายๆพี่ 1 เดินเข้าไปหาตัวสุ่มผล 2 พิมพ์คำว่าคุยขอผลดีๆ <laughs> โอ้โหแต่ละอย่างนะครับโอเคครับแล้วก็กดสุ่มเลยโอเค ไปครับ เดินเข้ามาหานะแล้ว 2 พิมพ์คำว่าคุยโอ้โหโอเคได้ ปึ๊บ โดนปะเนี่ยโดนแบนปะเนี่ยเรียบร้อยครับ โอเคครับ ลองเลย โอ้โห เรียบร้อยฮะท่านผู้ชมโอ้โหเราด่ามันไปนี่เราได้ผลเกลือเลยฮะว่าสูตรนี้มันเกลือครับ <laughs> โอเคครับลองสูตรต่อไปกันเลยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นรหัสลองนะโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สุ่มกันแล้วนะฮะคนต่อมาครับ สูตรของน้องซาโตรุนะครับผมโอเคสูตรที่1นะครับวิ่งรอบคนสุ่ม5รอบนะครับผมโอเควิ่งรอบคนสุ่ม5รอบครับ1 2 3 4 5โอเคครับ5รอบ2ครับใช้ skill เผาโอเค2ใช้ skill เผานะครับ ปึ๊บ โอเค3ครับใช้ skill ดาบโอเคครับจะเป็นดาบซาเบอร์นะครับ ของ เชงครูสนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับโอเค4ก็คือสุ่มเลยครับ เรามาดูกันว่าผมจะได้ผลเกลือหรือว่าผลที่ดีครับน่าจะเป็นผล1ล้านมั้งเนี่ยสูตรนี้ใช้กันแพร่หลายมาก โอเคครับสุ่มไปเลย ขอให้ได้ผลดีๆนะ พระแน่นอน 100% <laughs> ผลหนามครับโอ้โหจบแล้วผม ผลสไปค์ครับ เอาเป็นว่าผลนี้เกลือครับผม ยังใช้ไม่ได้นะ เก็บแล้วครับผมยังไม่มีโอเคครับสูตรต่อไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนรหัสหลักมานะ โอเคครับไว้เจอกันโอเคครับเราก็มาที่สุ่มผลกันที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้อยู่คาเฟ่นะ โอเคสูตรต่อไปของ The One Piece Real นะครับของน้อง The One Piece Real นะครับโอเคสูตรมีว่าพิมพ์ The One Piece Real เลยครับเกลือแน่นอนโอเค มันจะเกลือหรือเปล่านะครับเรามาดูกันโอเคนะครับผมจะคัดลอกไปเลยนะครับใส่ไปเลยช่องแชท ปึ๊บ โอเคเรามาดูกันครับ เดี๋ยวผมไปยืนที่หน้าคนสุ่มแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปยืนที่หน้าคนสุ่มนะครับ แล้วเราพิมพ์เลย The One Piece Real โอเคครับลองสุ่มดู เกลือหรือเปล่า เกลือไหม โอ้โหเค็มปีเลยฮะ เกลือแน่นอน 100% ครับ สูตรแต่ละคนนี่เกลือจัดครับผม สูตรแต่ละคนนี่เกลือจัดครับ โอ้โห เอาเป็นว่าเกลือนะครับ ให้คนนี้ไปแล้วกันนะครับ แจกผลนะเอาไปใช้เลยนะ แสง โอเคฮะ รหัสผมว่าหมดละ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยทำคลิปหน้าแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ